ตั้งแต่วันที่ปลูกมาตอนนี้ครบสองเดือนพอดี ใช้ Sui Dee ไปสามรอบแล้วค่ะ เรารอบแรก ใช้กับยาฆ่าหญ้า ว่าต้องการให้มันเป็นปุ๋ยให้ฟื้นฟูดิน ก็ใส่พร้อมกับยาฆ่าหญ้าเลย ก็ดูแล้วว่ายาฆ่าหญ้าใส่ผสมแล้วหญ้าก็ตายดี ขนาดนี้ถือว่าฉีดครั้งเดียว สองเดือนนี่ถือว่ามันมันไม่ค่อยได้ฉีดล่ำไรเหมือนคนอื่นเขานะคะ แล้วก็การแตกหน่อ หน่อมัน ขึ้นมาหน่อมุกหน่อใหญ่ แล้วก็แตกขึ้นมาเป็นแตกกอดี ใช้กับยาฆ่าหญ้าหญ้าตายหญ้ามันตายดี แล้วก็ การแตกหน่อดินซุยแล้วแตกหน่อขึ้นมาดูรู้สึกว่าภูมิใจตรงที่ว่าหน่อยอดอ้อยของเขานี่หน่อขึ้นมา ต้นมันมุกค่ะ ต้นมันอวบ ยังไม่ทันได้มีการใส่ปุ๋ยปกติแล้วนี่ เขาจะกบปุ๋ยกบปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเคมีกัน แต่อันนี้ยังไม่ทันได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเลยค่ะ ลองใช้ดูว่า Sui Dee นี่ผสมกับน้ำ ห้าร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรค่ะ เห็นผลคือมันชัดเจนมาก